สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับ TAR Sport King จะฝึกตัวเองให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น และคนที่จะเป็นอาจารย์ของคิงนั่นก็คือซิลเวอร์แฟงของพวกเรานี่แหละครับ ฟังแล้วก็ปวดหัวนะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรและบทสรุปสุดท้ายของคิงจะแข็งแกร่งจริงหรือไม่ วันนี้มาพูดคุยกันครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันก่อน แล้วเราไปเริ่มกันเลย ในช่วงเวลานี้ต้องขอพูดไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าต้นฉบับกับฉบับอาจารย์มุรตะภาพสวยกับภาพห่วยเนี่ยมีความแตกต่างกันค่อนข้างเริ่มจะมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะไทม์ไลน์อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยครับแต่เนื้อหาหลักๆหรือประเด็นที่เป็นประเด็นใหญ่เนี่ยก็ยังโยงเข้าหากันอยู่ส่วนประเด็นยิบย่อยเนี่ยจะถูกขยายในฉบับของอาจารย์มุรตะและแน่นอนครับที่ผมมาคุยในวันนี้ก็มีความเชื่อว่าเนื้อหาของคิงบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกในการฝึกตนนั้นจะถูกขยายเนื้อหาออกไปคราวนี้เตรียมกามของทุกคนไว้เลยครับแม่กามค้างอย่างแน่นอนเมากาวเยอะเหลือเกินฮะหมดป๋องเลยและในช่วงปัจจุบันคิงได้เดินทางไปยังสำนักของซิลเวอร์แฟงสำนักหมัดสายน้ำทลายหินเพื่อจะให้ซิลเวอร์แฟงนั้นฝึกตนให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นเพราะที่ผ่านมานั้นคิงแทบจะเอาตัวไม่รอดเลยทีเดียวครับก่อนหน้านี้ก็ไม่เท่าไหร่ครับมันเริ่มจะหนักข้อขึ้นเรื่อยๆหลังจากหนึ่งเดือนที่ผ่านมาศึกมนุษย์ประหลาดและรวมไปถึงเหล่าฮีโร่เองก็ต้องการทดสอบความสามารถของคิงด้วยตอนนี้เนี่ยก็ทำให้คิงนั้นถึงกับว้าวุ่นเป็นคนที่เก่งเอามากๆหลายๆคนก็อยากเข้าหานะเพราะว่าเก่งแข็งแกร่งเหลือเกินทำให้คิงเนี่ยลำบากเลยทีเดียวและการที่คิงได้มาเป็นเพื่อนกับไซตามะคนที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องแต่ไม่สำคัญเท่าไหร่สำหรับอาจารย์เพื่อนๆได้ดูหน้าปกแล้วใช่ไหมครับตรงนั้นเนี่ยผมขำเลยนะเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูหน้าปกอีกรอบหนึ่งนอกเรื่องเล็กน้อยครับหน้าปกเนี่ยก็จะมีตัวละครหลายๆตัวนะมีรูปที่ค่อนข้างใหญ่ครับแต่ก็จะมีรูปเล็กๆอยู่สองคนนั่นคือไซตามะกับคิงนี่แหละสองคนนั้นเป็นพระเอกนะครับหรือรองพระเอกเลยก็ว่าได้แต่อาจารย์นี้แกงเหลือเกินครับแกงไซตามะกับคิงส่วนใหญ่น่าจะเป็นแกงไซตามะนี่แหละขึ้นหน้าปกครั้งทีก็วาดเอาตัวเล็กเหลือเกินนะนะถ้าไม่สังเกตนี่แทบจะมองไม่เห็นกันเลยทีเดียวนะครับ ถ้ามีคนหลงเข้ามาดูวันพันแมนใหม่ๆนี่คิดว่านั่นน่ะตัวประกอบนะฮะความจริงเป็นพระเอกนะผมบอกไว้นะที่นี้เลยอ่ะกลับมาที่เรื่องของคิงอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ไซตามะได้รู้ความจริงว่าคิงนั้นไม่ได้แข็งแกร่งจริงและไซตามะก็ถามคิงว่าจะหลอกผู้คนแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนเนี่ยตัวของคิงเองก็ไม่ได้มีคำตอบอะไรมากมายครับตัวของไซตามะก็เลยถามแบบซื่อๆครับว่าถ้าหากเป็นแบบนั้นทำไมไม่ทำให้ตัวเองแข็งแกร่งจริงล่ะตัวคิงจริงๆแล้วไม่ใช่คนไม่ดีนะครับพยายามที่จะบอกคนอื่นแต่คนอื่นไม่เชื่อครับเพราะว่าเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันโยงเข้าหาคิงแทบจะทั้งหมดเลยทีเดียวคิงไปยืนอยู่ใกล้ๆสถานที่ที่เกิดเหตุแล้วก็มีการจัดการพวกมนุษย์ประหลาดและไม่มีใครยอมรับครับว่ามันเกิดขึ้นได้จากไรและใครเป็นคนจัดการ มันก็มีคิงนะครับหน้าโหดๆยืนอยู่ตรงนั้นคิงแองจิ้นดังกึกก้องคำรามไปทั่วสนามรบผู้คนจะเข้าใจผิดตรงนี้ก็ไม่แปลกนะครับต่อให้คิงบอกว่าไม่ใช่ฝีมือของเขาก็ตามผมนี่แอบคิดเลยว่าถ้าหากคิงบอกว่าไม่ใช่ฝีมือของเขาเนี่ยเขายังไม่ได้ออกแรงเลยเนี่ยแม้ผู้คนที่ฟังได้ยินดังนั้นเนี่ยน่าจะว้าวยิ่งกว่าเดิมอีกครับว่านี่มนุษย์ประหลาดระดับภัยพิบัติระดับปีศาจมังกรเนี่ยคิงแทบจะไม่ได้ออกแรงเลยหรือ คิงแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไร นี่มโนไปใหญ่เลยนะยิ่งคิดยิ่งหัวจะปวดนะเพื่อนๆคิงก็ดำเนินชีวิตต่อมาได้เรื่อยๆนะครับโดยที่ไม่มีใครจับได้ต่อให้สารภาพก็ไม่มีใครเชื่อนั่นแหละแล้วก็ในตอนล่าสุดนะครับที่คิงได้เผชิญหน้ากับเหล่าฮีโร่ด้วยกันเองนั่นคือฮีโร่ระดับคลาส S อย่างอะตอมิกซามูไรที่ต้องการที่จะทดสอบความสามารถของคิงนะครับแต่การต่อสู้นั้นมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นคิงต้องการที่จะกลับเพราะวันนั้นมันเป็นวันอังคาร เออช่างมันเถอะวันอังคารนั่นแหละแต่อะตอมิกซามูไรก็ไม่ลดละความพยายามนะครับต้องการจะทดสอบคิงให้ได้ถ้าหากไม่ได้สู้กันอย่างน้อยๆคิงตัดแอปเปิลให้ดูสักหน่อยคิงเนี่ยก็จับดาบอะตอมิกซามูไรชักไม่ออกนะครับประมาณสองนาทีสี่สิบวินาทีคิงตัวแข็งทื่ออยู่แบบนั้นและหลังจากนั้นคิงก็วางดาบลงและคิงก็เดินจากไป ปล่อยให้อะตอมิกซามูไรตัวแข็งทื่ออยู่แบบนั้นเลยครับและอะตอมิกซามูไรก็ยอมรับในตัวของคิงว่าคิงแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไรแม้แต่ตัวแอปเปิลเองก็ยังไม่รู้ตัวเลยว่ามันถูกตัดไปแล้ววันนะนายนี่มันมนุษย์ประหลาดของจริงเลยนะคิงโอ้หัวจะปวดจนตัวของคิงเองก็น่าจะเริ่มคิดแล้วครับว่าถ้าอยู่แบบนี้ลำบากแน่อาจจะต้องมีคนรู้สักวันหนึ่งและอาจจะโดนทำร้ายสักวันหนึ่งจากมนุษย์ประหลาดหรือเหล่าฮีโร่ด้วยกันเองนี่แหละครับจนในที่สุดทำให้คิงนั้นตัดสินใจจะฝึกฝนตัวเองให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นแข็งแกร่งจริงๆครับไม่ได้มโนแบบนี้อีกต่อไปคิงเลยได้ตัดสินใจเดินทางไปยังสำนักหมัดสายน้ำทลายหินของซิลเวอร์แฟงเพื่อจะฝากตัวเป็นศิษย์ของอาจารย์นั่นเองการที่คนระดับคิงนั้นเดินทางไปยังที่ใดที่หนึ่งหรือปรากฏตัวเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นสำหรับคนที่พบเห็นครับนั่นมันรวมไปถึงลูกศิษย์อันดับหนึ่งของซิลเวอร์แฟงที่ช่วงหนึ่งมีอยู่คนเดียวก็เลยเป็นลูกศิษย์อันดับหนึ่งแล้วก็เป็นพี่ใหญ่สุดนะณช่วงเวลาเนี้ยหลังจากที่ซิลเวอร์แฟงกลับไปเปิดสำนักของตัวเองอีกครั้งเป็นใครไปไม่ได้เลยครับนอกจากชาลันโค นี่ผมเปิดตัวซะยิ่งใหญ่เลยนะแต่ความเป็นจริงเพื่อนๆก็น่าจะพอเดาออกนะครับว่าเก่งจริงหรือเปล่าชาลันโคเนี่ยตาลีงตาหลาตาหลวกตาล้นกันเลยทีเดียวนะเมื่อเจอคิงเนี่ยทำตัวไม่ถูกวิ่งไปหาอาจารย์แล้วบอกว่ามีแขกมาเยือนครับแต่ไม่ทันที่ชาลันโคจะได้แนะนำตัวคิงก็เดินทางมาถึงต่อหน้าของซิลเวอร์แฟงด้วยความเร็วเหลือเกินผมก็งงเหมือนกันว่าเดินมาถึงตอนไหนอะนะคิงไม่ได้ปรากฏกายต่อหน้าซิลเวอร์แฟงธรรมดานะคิงแองจินดังกึกก้องไปทั่วสำนักราวกับว่าคิงจะมาเปิดศึกกับซิลเวอร์แฟงกันเลยทีเดียวแต่ความเป็นจริงคิงไม่ใช่จะมาเปิดศึกและก็บอกกับซิลเวอร์แฟงว่าเขามีธุระสำคัญที่จะพูดคุยกับซิลเวอร์แฟงแบบสองต่อสองแต่ลูกศิษย์อันดับหนึ่งก็อยู่ด้วยไม่เป็นไร คิงก็ได้พูดคุยครับว่าเขานั้นได้เผชิญกับสิ่งที่อันตรายผ่านมาเนี่ยเขาแทบจะเอาชีวิตไม่รอดเอาตัวไม่รอดกันเลยทีเดียว ตอนนี้เขาอยากจะให้ซิลเวอร์แฟงนั้นฝึกฝนให้กับเขาหน่อยคิงเนี่ยพูดค่อนข้างยาวนะครับบอกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเล็กนี่นู่นนี่นั่นไปประมาณนั้นนะนะแต่ว่าซิลเวอร์แฟงนั้นก็หูตึงนะฮะที่คิงพูดทั้งหมดนี้ก็เลยไม่ได้ยินเลยครับอาจจะบวกกับคิงแองจิ้นที่ดังกึกก้องคำรามไปทั่วสำนักด้วยก็เลยทำให้ซิลเวอร์แฟงแทบจะไม่ได้ยินเสียงคำพูดของคิงเลยได้ยินแต่เสียงหัวใจที่มันดังตุ้มตุ้มตุ้มเลยทีเดียวนะเพื่อนๆด้วยความที่คิงนั้นกัดฟันพูดมายาวยาวแสนยาวแต่มันไม่เข้าหูซิลเวอร์แฟงเลยแถมยังหูตึงอีกต่างหากป้องหูเพื่อจะฟังใหม่อีกนะจนทำให้คิงนั้นแทบจะแปจากจะบ้าเลยเกินทำไมพูดเมื่อกี้มันไม่ฟังเลยว่ามันไม่ได้ยินเลยคิงก็เลยพูดเสียงดังเน้นๆไปคำหนึ่งครับว่าช่วยทำให้ฉันแข็งแกร่งทีและหลังจากนั้นก็ตัดจบไปซื่อๆนี่แหละเพื่อนๆเรื่องราวที่ฟังมาจากต้นจนจบเพื่อนๆก็น่าจะรู้สึกถึงความกล่าวในตอนต่อไปแล้วแต่เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าในฉบับของอาจารย์มุรตะมีการเปลี่ยนแปลงเนื้อหาค่อนข้างเยอะและผมก็รู้สึกว่าในตอนต่อไปนั้นจะมีการเพิ่มเนื้อหาที่จะทำให้เพื่อนๆนั้นรู้สึกขำและก็ตลกไปยิ่งกว่าเดิมอีกนะส่วนซิลเวอร์แฟงจะรับคิงเข้ามาเป็นลูกศิษย์หรือไม่ผมขอตอบไปหน้าที่นี้เลยครับเนื้อเรื่องเนื้อหาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำให้ซิลเวอร์แฟงรับคนที่แข็งแกร่งกว่าเขามาเป็นลูกศิษย์ได้เพราะว่าตัวของซิลเวอร์แฟงเองก็เห็นการต่อสู้สุดเวอร์วังอลังการงานสร้างของคิงบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเดอะแบกในศึกมนุษย์ประหลาดแล้วอะนะห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งก็เข้ามาเลยทีเดียวซิลเวอร์แฟงเห็นจะๆขนาดนั้นถึงความแข็งแกร่งขนาดนี้ซิลเวอร์แฟงคงไม่กล้าจะสอนคิงหรอกครับเมื่อคิงขอให้สอนแบบนี้เนี่ยตัวของซิลเวอร์แฟงคงจะว้าวมากกว่าครับว่าแม้แต่ตัวคิงที่แข็งแกร่งเวอร์วังอลังการงานสร้างแข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีตั้งแต่ที่เขาเคยเจอมาเนี่ยคิงแข็งแกร่งสุดๆขนาดนี้ยังต้องการที่จะฝึกฝนตัวเองอยู่ตลอดเวลาคิงแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไรนี่คือความคิดและทัศนคติของคนที่แข็งแกร่งจริงๆอะนะ ชมกันเลยทีเดียวนะผมว่าแบบนั้นล่ะก็น่าจะเป็นประมาณนั้นครับตัวของซิลเวอร์แฟงคงไม่กล้าสอนและน่าจะปฏิเสธคิงไปส่วนคิงจะไปฝึกต่ออย่างไรตรงนี้ซิลเวอร์แฟงจะมีคำแนะนำให้กับคิงหรือไม่หรืออาจจะไม่กล้าแนะนำก็ตรงนี้ก็ต้องมารอติดตามในตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองกันต่อไปนะเพื่อนๆส่วนตัวของเพื่อนๆคิดอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันคิดว่าซิลเวอร์แฟงจะรับคิงเข้ามาสอนและกลายเป็นหนึ่งในลูกศิษย์อาจจะเป็นศิษย์น้องของกาโร่อีกรอบหนึ่งหรือไม่ตรงนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมพูดคุยกันหรือซิลเวอร์แฟงอาจจะกลัวคิงแล้วก็ได้ต้องการที่จะให้คิงออกไปไกลๆจากสำนักเพราะคนที่แข็งแกร่งขนาดนี้สำนักพังแน่นอนซิลเวอร์แฟงจะแนะนำคิงไปที่อื่นหรือไม่ตรงนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมพูดคุยกันด้วยเช่นเดียวกันนะแล้วก็มารอติดตามกันในตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองกันด้วยล่ะเดี๋ยวผมจะรีบลงให้เร็วที่สุดนะครับเมื่อถึงตอนนั้นส่วนในคลิปนี้ก็ถือว่ายาวมากๆล่ำลากันเพียงแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อติดตามคลิปต่อไปอย่าลืมพูดคุยกันถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวกเพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบคลิปนี้ล่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับทีเอ TAR Sport รักทุกคนรักมากๆ แล้ววันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณที่คมความกลัวเอาไว้และฟังคลิปนี้จนจบครับ